เอออุ้ย ได้ยินเสียงบ่ครับบู <laughs> โอ้ยมันสิกัดคนบ่เนาะ <laughs> โอ้ย
ขยันแท้
เอามาลงมองอีกแล้วครับค่ำคืนนี้ อืม โอ้เสียงปลากับปักปักปัก บ่ย่านคนเลยตัวมาเข่ามองนี่มา
ใส่หม้อใส่มันพากันไปเห็นมันบ่ได้กินเลย ใส่กันบ่ได้แท้ๆเขามาปลูกบ่เดียวให้น้อย
เออ อุ้ยนี่ครับเสียงบ่อนน้ำลังจอบจอบ
ใส่บ่เดียวเขายามบ่เดียวเขาถือดีคือยัง
ฟังเสียงเอาพี่น้องว่าปลาลายบ่ลายนี่ บัก บกซ้ายขวาซ้ายขวา
ใส่หม้อกันแล้วว่าโหยใส่ หม้อแล้วก็ยางเอายางเอาคุณมันปีนมาเปื้อหม้อที่บัด
เออ อุ้ยฟังเสียงเด้อพี่น้องเด้อ คุณ เสียงปลาคอสวบครับ นี่ปลาคอมันอยู่ในดงนี่ครับ ฟังเสียงเอาครับ
ยาวโพดบ่ได้ว่าหมองนี่ คือจังว่าสันล่ะเพราะว่า
เออ โอ้ เสียงครับฟังเสียงฟังเสียง ฟังครับมาฟังเสียงปลาคอสวบครับกอบกอบเลย โอ้ยฟังเอาครับใส่หูฟังเอาเด้อ โย่ นี่ครับแรง แรงหลี่ของป่ามันหลี่อยู่แถวนี้ อื้อโอ้ โคตรเสียงครับฟังแล้วพี่น้องใส่หูฟังแห่งสิได้ยินชัดครับ เบาะเบาะ เสียงบ่อนของปลาคอครับสวบ หลาย ตอนนี้กำลังมาลงม่องครับลงม่อง ฟังเสียงเอาครับว่ามันหลายขนาดใด พุ่นน่ะ ขวามือทางขวามือโบะ นี่ ดงปลาช่อนเฮ้ออุ้ยตัวนานี่ครับเว้ย บ่ย่านคนเลยตัวนี่
สี่คนที่
อู้อุ้ย ได้ยินเสียงบ่ครับบู โอ้ยมันสิกัดคนบ่เนาะ โอ้ย
เป็นตะยานแท้
นี่ครับเสียงปลาคอใหญ่ครับ
ระดับกิโลได้บักฮาเนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียเบ็ดมาโยนอีกก่อน
มาเสียเด้อมาถิ่มใส่กลางเว้น
เออเนี่ย
เอาแม่มกลางเว้นนี่แหละ เอ้ย กิโลแล้วบ่ต่ำ
สุดยอดสุดยอดครับ
นี่ถ้ายังว่าว่าว่าอ้อมไว้แล้วก็จานชุดมาแม่เฮ้ยวะเนี่ยนี่
เออ นี่เลยเรียกเรียกจานมาเลยเนี่ย มามาเล่นม่องกันมวนๆเนี่ย
บ่ได้สแต็กมันดอกป่า เฮ้นี่คือหอนี้คันบ้านนี้
สัญญาบ่ทอกัน
โอ้เอาลักมาเด้อ อันนั้นเพิ่นหอดผลเนาะ อันนี้เพิ่นหอดนี้ นี่น่ารักนี่
รักเก่านี่บ่
เฮ้ยยังเฮ็ดยังไว้รักใหม่ รักใหม่ก็ไปเสียบข้างหน้าอุ้ยเสียง ที่หนาเขาเหลือมใช้ชัตถา เสียงมันตะหยานเลยเนาะ
อืม อ้าวลงมองอีกเช่นเคยครับ ฝ่ากับแมบแมบแมบอยู่ครับบตกแล้วฝนหมดแล้ว
เว้นมันหลอกเขาไปหอมหอมมันได้ หัวจะเป็นแป้งมันเบ็ดไว้ สาวก็ขอใหญ่ในน้องนี่ ลงที่
อ่ะเงาซ้ำนี่ได้ที่ละ
นอนนี่บ่
นี่ปลาคอครับนี่ลูกมันครับนี่ลูกมันพี่น้องลูกมัน ลูกมันซ้ำนี่แม่มันสิซ้ำได้ เบิ่งกันจ้าๆนะครับว่าทงหน้าของเฮาปลาหลายขนาดใด อุ้ยปลาคอครับนี่
โอ้ เมื่อกี้มาสวบคอมันนี่มาหน่อยฉันนอนอย่างนี้ที
อุ้ยปลาคอใหญ่ครับปลาคอใหญ่พี่น้อง อุ
เสีย้ง
ยทงหน้าเฮา
อู้ ใส่เบ็ดเฉยแล้วเนี่ยนี่
เออ